สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์รัตนมณีนะคะ มาปล่อยเต่านะคะ น้ำหนัก 12-13 โลนะคะ ที่วัดโพสพผลเจริญนะคะ เห็นไหมคะสวัสดีค่ะคุณหมอเป็นไงคะ
อ่า
น้องแพรด้วย
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะคุณหมอเต่าทำไมมีแผลคะ
ก็อยู่ในที่
ดังนิดนึงค่ะ
ที่เขา เหมือนกับว่าจำกัดอ่ะเพราะว่าแม่ค้าเขาก็ไม่มีที่กว้างเนาะ แล้วมันก็อยู่หลายตัวมันก็เลยตะกุยกันทำให้
ใช่ ค่ะ
กระดอง เหมือนมีแผล
เนาะอันนี้ถ่ายมาจากที่คนจะเอาไปให้ร้านอาหารเนาะแล้วตัวนี้อยู่มาตั้งแต่1 กันยา 65แล้ววันนี้วันที่8วันลอยกระทงเนาะ8
เออ
พฤศจิกาเพราะงั้นเนี่ยใครที่อยากร่วมบุญเนี่ยจริงๆไซส์เนี่ย 12-13 โลใหญ่กว่าในรูปเยอะใครที่แบบอยากจะร่วมบุญเนี่ยติดต่อมาทาง LINE ID อาจารย์รัตนมณีได้เลยเนาะ
ยังมีอีกกี่ตัวนะที่ค้างอยู่
ยังมีไซส์นี้อีก1ตัว
อ่า
แล้วก็ไซส์ใหญ่กว่านี้คือ20โลไซส์เนี่ย
โอ้โห
12-13 โลมี2ตัวเอามาตัวหนึ่งคราวที่แล้วเรา7โลตัวหนึ่ง
อืม อืม
ใช่ไหมห่างกันเป็น 2-3 อาทิตย์แต่ว่าไซส์เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใหญ่กว่านี้คือ20โลอีกตัวหนึ่งที่อยู่มาตั้งแต่1
อืมอืม
กันยาเพราะงั้นน่ะให้รีบช่วยกันหน่อยนะจ๊ะ นะอธิษฐานนะ
คนละนิดคนละหน่อยคนละร้อย
ใช่
คนละร้อยสองร้อยนะ
นะมันจะได้ถึงเร็วๆนะขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะที่ร่วมบุญเนาะเดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยนะคะอ่ะจะได้ไปอยู่ที่บ่อเต่านะอันเนี้ยนะคะเดี๋ยวให้คุณหมอยกไปแล้วกันนะคะสาธุนะคะ
งั้นหนูถือให้
อ่ะ
แม่ก็ไปปล่อยกับพ่อ
นะคะ นะคะมาใกล้ๆนะคะ ต้องบอกว่าหนักมากเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า ในรูปอะดูแล้วเล็กแต่จริงๆอะใหญ่นะ 12-13 โลเนี่ยว่ามันเยอะหนักมากเลยนะเดี๋ยวเราปล่อย
ปล่อยตรงโน้นน่ะให้มันเดินลงไป
เดี๋ยวเอาผักมาเลยนะเอาผักมาเลย ไปเลยนะคะ จ้ะ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเลี้ยงผักกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่แล้วก็มีกังหันน้ำ ตอนนี้ก็วัดโพสพผลเจริญเนี่ย บ่อเนี่ยต้องเป็นบ่อที่แบบ สุดยอดมากนะเนี่ยเห็นไหมดูพี่เต่า มารออาหารละ เดี๋ยวรอนะคะน้องแพรบรรยายต่อไปได้เลยค่ะเรื่อยๆนะเพราะเราไลฟ์นะคะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเราจะป้อนลูกชิ้น
ค่ะ
ค่ะที่ได้เลยค่ะ
นะวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ คนก็เลยมาวัด มากเป็นพิเศษนะ ใครก็ตามนะคะ ที่วันนี้ไม่มีติดงานติดอะไรนะคะ มาที่วัดโพสพผลเจริญได้นะ ถ้าเกิดอยู่แถวนี้นะคะ อยู่คลองสองลำลูกกาเนาะ
ที่ใจ
พอเรามาให้อาหารปลาบ่อยๆนะคะ เต่าก็จำเราได้ ตั้งแต่ลงรถมานะคะ เต่าก็มารอตลอดเลยนะ ตอนนี้ก็รอ อาจารย์แม่ ไปเอาผักมาเนาะวันนี้ก็มีทั้งผักกาด ผักบุ้งนะคะ ดู <laughs> ตัวนี้นะ
ลงมาอย่างพี่แพรว
ลงไปแล้วค่ะ
ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า
รอดยังไม่ตาย
ไม่มัน แรง
นะดูเต่ากินผักนะคะ
นี่ลูกชิ้นปลา9 ดาวอุ้ยแม่ลูกอ่ะ ลูกชิ้นปลา9 ดาวนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวดูนะเลี้ยงต้องบอกว่าบุฟเฟ่เต่าเนาะ นานๆเลี้ยงที ก็เงินของ ในการบูชาของมงคลน่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขากินกันไหม
ก็
เอาตัวไหนดีอะ
ตลอดไป
ใครอยากกินลูกชิ้นปลาบ้าง
มีอะไรก็ ปุ๊บ
นี่อะ
แล้วก็บ้านเดียวกัน
นี่
บ้านเดียวกัน
ดูสิ ว้ายกินเลยเห็นไหมฮะ
ก็หลายสิบปีแล้ว ที่ทางวัดก็มีการทำได้นี้
โอ้ นี่เลยนะคะลูกชิ้นปลา
ขึ้นไปลงไปกับพื้นไปลง
เราไปป้อนกันเนาะ
ทำบุญ กำลังใจให้ญาติโยมในช่วงนี้ เกิดเป็น
ทางนู้นดีกว่านะคะ
ความสุขญาติโยม
นี่เลย
จาก การ มาก็ขบวน เรื่องนี้ เป็นรอ
โอ้
ก็ยัง
ต้อง บอกว่า
ที่จะ ให้ญาติโยม
เต่าอ่ะชอบลูกชิ้นปลามากนะท่านผู้ชม
ดู
จริงๆแล้วอ่ะ
ไปโยมนี้ก็ เพื่อ โยมไปที่ ก็ทยอย ก็ ทยอยไปเรื่อยๆ โยมก็
กินเลยดิ
จะได้มี
ตัวนี้กินเลย
ที่ ไป แต่ว่า
นี่เลยนะ คือบางคนอาจจะแบบอย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ฝั่งทางนั้นก็จะมีเป็นกวางตุ้งนะคะเป็นกวางตุ้งแล้วก็เป็น
โยม เรื่อง ก็ ได้
ในส่วนของ
ยัง
ผักบุ้งขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือ
เดี๋ยวเขาก็มากินเองอะเนาะ
ก็ เกิดให้ญาติโยม
ไม่ป้อนกับมือแล้วนะเพราะว่ามือไหลนะคะเดี๋ยวไปดูทางคุณหมอกันบ้างนะคะ
ส่งเสริมน้ำมันตะเกียง จากปากร้อยขอพรหลวงปู่เพื่อความสิริมงคล เราได้ทำบุญก็ เราทุกข์ก็ มีตก เป็นที่ เป็นพระป่า จากบ้านที่ของเราที่ เราเยอะหมดได้ที่เกิด แต่ไม่ได้รวยนักเลย แต่ไม่รวย คิดได้ เราก็จะรวย มีความใจเลยลูกได้เลย เกิดใจลูกลูกได้เลย
โอเคค่ะเดี๋ยวน้องแพรวจะได้ทำบุญนะคะ
ก็คือ ตู้จริงๆนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ก็หยอดในตู้เลย
ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ และอย่าลืมร่วมบุญบูชา
ก็หยอดในตู้
ของมงคลกันเยอะๆแล้วก็
ในการที่ก็ตัว
ทำบุญไถ่ชีวิตต่อยังมีอีก 2 ตัวที่รออยู่นะคะ2ตัวใหญ่เลย
ในการที่จะ
12-13 โล แล้วก็20 โลเนาะรอตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะคะ ถ้ายอดครบเมื่อไหร่อาจารย์นาก็จะมาปล่อยอย่างนี้อีกนะคะ ขออนุโมทนาสาธุขอให้วันนี้เฮงรวยทุกท่านนะคะ
โอ้เรียน ได้เรื่อย
สวัสดีค่ะ
ได้เรื่อย